กาแฟชงได้ตามสบายเลยเนาะ
ครับ สวัสดียามเช้าที่แม่กำปองครับใน เมื่อคืนก็นอนฟังเสียงน้ำตกครับทั้งคืนเลยนะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าก็สวยงามมากครับท่านผู้ชม นี่นะ ดูครับ วันนี้โชคดีนะครับฝนบ่ตกนะครับเนาะ นี่ วันนี้เราก็จะมี อาหารเช้านะครับที่ทางที่พักจัดเสิร์ฟครับ ก็จะเป็นข้าวต้มครับนี่ เสร็จแล้วก็มี ชุดเบรคฟาสต์ครับเป็นสลัดเนาะไข่ดาวไส้กรอกแล้วก็แฮมครับโอ้น่ากินนะครับอ่ะเดี๋ยวเติมพลังกันก่อนนะครับ ซ่อมเป็นมีดเลยเนาะเนี่ย เตรียมพลังสักครู่ คุณฝ่ากำลังมา ก็เป็นบรรยากาศ หมู่บ้านแม่กำปองยามเช้านะครับ โอ้ ก็จะได้อารมณ์ไปอีกแบบหนึ่ง ตอนเย็นก็งามแผ่มแบบนะครับเนาะ เดี๋ยวคนบนดอยกำลังจะเดินขึ้นไปดูน้ำตกนะครับเพราะว่าคุณหมอแนะนำมาว่า ข้างบนสวยมากครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูวิวสวยๆ น้ำตกต้องเดินขึ้นดอยสัก คงบอกไก่ตัวใดเนาะ อ้าวนี่ก็เป็น ร้านที่เรากิน ไส้ย่างเมื่อคืนนะครับ นี่เปิดตั้งแต่เช้าเลยเนาะ นี่แหละฮอทดอกฮอทดอก ส่วนใหญ่ร้านที่เปิดตอนเช้าเนี่ยเขาจะปิด เร็วนะครับ ปิดร้านประมาณไม่เกิน2 ทุ่มมั้ง แล้วเขาก็มีกฎว่า ร้านอะไรต่างๆก็ เปิดได้ไม่เกิน3 ทุ่มนะ พี่ๆเขาบอกมาถ้าผิดพลาดก็ขออภัยครับ โอ้นี่ ร้านนี้น่าจะมีส้มตำนะครับ ตำส้มครับ ไปเดี๋ยวเดินทางขึ้นไป ดูน้ำตกกันนะครับโอ้นี่ก็ตัดส้มมะ ทางก็ชันเหลือเกินนะครับเนาะ โอ้ย ชันมาก น้ำตกต้องเดินไปโลกว่า โอ้
มันจะได้ขึ้นดอยแล้วไอ้
ฮะ
เตียวเตียวคนในหมู่บ้านฮะกะ
เมื่อกี้ท่า
เนี่ยถ้าไปสามแยกเลี้ยวเข้าหมู่บ้านไม่ได้ขึ้นหรอก
เหรอ
ถ้าไปตามถนนนี่กว่า2 โลแล้ว
อ๋อถ้าไปในหมู่บ้านไกลกว่าครับ
ทางมันโค้งไง
ถ้า
ตอนมีรถขึ้นแล้วค่ะ
ตอนไอ้ปิ๊กออกจาก
เหรอครับ
ขึ้นรถไฟก็ได้ค่ะลงคุณจะเดินลงมาก็ได้
น้ำตกมาก็ตัว ถนนน้ำตกผ่ามา
ก็เห็นแค่ผมป้ามาบนว่า บะไก่นี่
ไก่กับเจ้าปะโทดอยปะโท
กะ
ถ้าอยู่นี่พอค่ะร้านกาแฟอยู่จิ้ววิวบน
กะโอ้ตายละ
ถ้าเข้าหมู่บ้านนี่โอเคอยู่ถ้าเลี้ยวเข้าหมู่บ้าน
อ๋อบ่ไหวครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแผนดีกว่านะครับเนาะ โอ้บนครับต้องเดินไปพูดนะ ลงดอยขึ้นดอยลอยห้วยไปวุ้น <laughs> ไปกิโลครับเนาะ โอ้บ่ไหว เปลี่ยนแผนดีกว่าครับ อ๋อ เดี๋ยวคนบนดอยต้องรีบทำเวลาไปเก็บของเลยเนาะเพราะว่าจะต้องออกจากที่นี่เที่ยงนะ เดี๋ยวไปดูแถวๆนี้แทนกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็อาจจะ บินดูมุมสูงเดี๋ยวไปหาที่มันเหมาะๆก่อนนะครับตรงนี้มีวัดเก่าครับ โอ้ วัดอะไรอย่างนี้ ซันโออามาธนัทก็ไม่บัง ไปดู โอ้นี่ครับพระเก่า กรุณาถอดเกิบครับ โอ้นี่ ครับ ไหว้พระก่อนนะครับ โอ้ นี่ทางเราไปดูน้ำตกหรือเปล่า มันน่าใจครับ โอ้ มีวัดอยู่ใน น้ำตกครับ นี่คนบนดอยแบบเคยให้ข้อมูลเลยเหรอเนี่ย ดู โอ้นี่ เสียงน้ำตกแห้งมากครับดู วัดอยู่กลางน้ำตกเลยมีคนลงไปด้วยนะครับ เดี๋ยวลงไปดูหน่อย ลงมาดูครับโอ้โห นี่เป็นกุฏิหรือเปล่าน่าจะเป็นกุฏิ ดูครับ อ๋อเป็น เหมือนเป็นโบสถ์น้อยๆเนาะเสียงน้ำตกกระดังขนาด นี่สุดยอด อ๋อนี่ครับ อ๋อนี่ก็สวยเหมือนกันนะครับแน่ อันนี้ก็ทางเดินขึ้นได้ครับ โอ้สวยงามครับนี่ อ๋อ ที่แขกเป็นว่าน่าจะอันนี้แหละครับเนาะ เดินบักไก่ต่อได้ครับคงปัจจัยเป็นน้ำตก ที่ลุงมันบอกตะกี้เนาะ ทางในพวกอาจจะสวยก็ได้ครับแต่วันนี้ผมมีเวลาละ ครับ วัดคณาพฤกษาครับแม่กำปองครับนะ ตะกี้ก็ไม่เห็นบางอาวัฒนัทนะ ยอดใส่แว่นตัวพวกนี้มันมืดพี่ <laughs> ไปฝนเริ่มลงเม็ดละ เดี๋ยวกลับ ที่พักกันก่อนนะครับ
กระเป๋าก็ลงไปเลย
ตอนนี้มาเอากระเป๋าให้แขกครับ ห้องพักบนยอดดอยครับข้างบนนี้ก็จะคืนละ 3,000 ครับห้องประมาณนี้ครับ โอ้มีที่นั่งตรงนั้นด้วย แบบ นอนแบบชิวๆเสียวๆนะครับเนาะ โอ้โห 3,000 บาทจะต้องเดินขึ้นมาสูงเหมือนกันเนาะ <laughs> ผมว่าข้างล่างใกล้ๆน้ำก็ จะได้แล้วนะครับเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูห้องพัก ชั้นบนสุดเลยนะครับเนาะ ชั้นบนสุดก็จะประมาณนี้ นี่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ 3,000 หรือเปล่าผมเนาะ <laughs> อาจจะแพงกว่านะครับมา อยู่ยอดสุดละขึ้นไปต่อได้ละเดี๋ยว ฝั่งนู้นกำลังปรับปรุงครับ